สวัสดีครับ เชฟพาทำเชฟพาทำเชฟพาทำนะครับ วันนี้เชฟพาทำนะครับไข่เจียวไส้ทะลัก มาดูส่วนประกอบกันเลยครับไส้จะมีชีสนะครับ อันนี้เครื่องปรุงนะครับก็จะมีซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยผงปรุงรส พริกไทยขาวป่นนะครับ อันนี้ไข่กุ้งนะครับหนึ่งในไส้ เนื้อปูครับ แล้วก็กุ้งนะครับ กุ้งนี้เราจะลวกก่อนนะครับ ลวกเสร็จนำมาหั่นครับเป็นชิ้นๆครับ หั่นให้เป็นชิ้นๆเล็กๆนะครับ ไข่นะครับ อันนี้ก็จะบอกวิธีการตอกไข่มือเดียวด้วยนะครับ จะได้รู้นะฮะเราก็จะใช้ มือนะครับ แยก ไข่ออกมา โดยใช้นิ้วโป้งนิ้วกลางนะครับเป็นตัวบังคับ ในการแยกไข่นิ้วโป้งดันไปข้างหน้า นิ้วกลางดันไปข้างหลังนิ้วชี้ประคองไข่นะครับ นิ้วนางก็ประคองไว้นี่ครับ ก็จะแยกไข่ออกมา ด้วย มือข้างเดียวนั่นเองนะครับ วิธีการตอกไข่นะครับเราจะตอกทีละหนึ่งฟอง จากนั้นนะครับเราจะค่อยไปรวมกันทีหลังเพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดไข่ฟองใดฟองหนึ่งนะครับมันเน่ามันเสีย เราก็จะได้ไม่ต้องทิ้งทั้งสองฟองนั่นเอง นี่แหละครับเป็นเทคนิคง่ายๆ by Chefrin นะครับ พอเราตอกไข่เสร็จแล้วนะครับนี้เราก็ใช้ช้อนส้อมนะครับตีตีตีไข่ให้แหลกละเอียดไปเลยนะครับตีจนขึ้นฟองเลยนะครับไข่เจียวเพราะว่าถ้ายิ่งเนียนไข่ก็จะออกมาสวยนะครับ อันนี้เราจะทำสองที่นะครับไข่สี่ฟอง ก็จะแบ่งครึ่งนะครับก็เลยทำที่เดียวเลยนะฮะเป็นสองที่ ตีพร้อมกันสี่ฟองนะครับตีให้ละเอียดครับ ตีจนขึ้นฟองอย่างที่บอก นี่ครับ ตีจนฟองขึ้นเลยทีเดียวจากนั้นเราจะไปปรุงกันนะครับ เครื่องปรุงนะครับใส่ไปในตอนแรกตอนที่จะตีไข่เลยก็ได้หรือว่าพอเราตีแล้วเดี๋ยวเราใส่ไปแล้วก็ตีผสมอีกรอบหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับ น้ำมันหอยครับหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชานะครับ อันนี้สำหรับไข่สี่ฟองนะครับถ้าเกิดเราทำที่หนึ่งสองฟองเราก็จะใช้แค่ครึ่งช้อนชาแค่นั้นเอง อย่าลืมนะครับอันนี้สี่ฟอง พริกไทยป่นครับครึ่งช้อนชาครับสำหรับสี่ฟอง ผงปรุงรสนะครับ ครึ่งช้อนชาเช่นกัน สำหรับไข่สี่ฟองนะครับ ดังนั้นถ้าไข่สองฟองเราก็จะใช้แค่หนึ่งส่วนสามก็พอนะครับ ปลายช้อนชา ซีอิ๊วขาวครับ สองช้อนชา ดังนั้นถ้าเกิดเราทำแค่ที่เดียว ไข่สองฟองเราจะใช้แค่หนึ่งช้อนชา จำให้ได้นะครับ เดี๋ยว ติดคลิปเอ้ยติดเป็นเป็นสูตรไว้ให้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอ ก็จะเป็นสูตรสำหรับสองฟองนะครับ อันนี้พอดีทำสองที่นะครับ ก็เลยปรุงเป็นสองเท่านั่นเอง นี่ครับ พอปรุงเสร็จก็ตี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 ให้เข้ากันกับไข่อีกรอบนึงนะครับ เครื่องปรุง สังเกตว่าไข่จะออกเป็นสีคล้ำดำนะครับ ถ้าแบบนี้ พอไปเจียวแล้วสีไข่มันก็จะ จะจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นสิ่งที่จะช่วยให้สีไข่ สวยขึ้นนะครับ ขาวเนียนขึ้นแล้วก็นุ่มขึ้น นั่นก็คือนมสด เราจะนำนมสดนะครับ สองช้อนโต๊ะใส่สำหรับไข่สี่ฟอง ดังนั้นถ้าไข่สองฟองเราก็จะใช้แค่หนึ่งช้อนโต๊ะ นมสดนะครับ จะใช้เป็นนมสดรสจืด หรือจะใช้เป็นนมคาร์เนชั่นก็ได้นะครับ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็ตีผสมให้เข้ากัน อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ฮะ จะช่วยให้ไข่ นุ่ม แล้วก็ขาวขึ้นครับ มาเจียวกันเลยครับ อันนี้ใช้กระทะเทฟลอนอย่างที่บอกแต่แรกนะครับ ก็คือ เราจะเป็นไข่ไส้ทะลัก ดังนั้น ก็ถ้าเกิดใครจะใช้กระทะใบบัวกระทะ ผัดกระทะเหล็กก็ได้นะครับ ก็ทำเหมือนไข่เจียวทั่วไป แต่ว่าอันนี้ใช้เทฟลอนมันก็จะ ง่ายในการที่จะม้วนให้เขา มีไส้อยู่ข้างในนั่นเองครับ ใส่เข้าไปครับ ใช้ไม้พายนะครับ ยียีไข่นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้ สุกเร็วขึ้น เนาะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่ ไส้ของเขานะครับ ที่เราเตรียมไว้ ซึ่งก็จะมีชีส ตัวนี้ผมเลือกที่จะใช้ชีสเชดดาร์นะครับ ชีสเชดดาร์เป็นแผ่น นะ ก็จะออกมีรสชาติหวานแล้วก็ ยืดๆหน่อยๆนะครับ ตอนละลาย ใส่ตัวอื่นแล้วครับ ใส่กุ้ง ใส่เนื้อปูนะครับ ใส่ไว้ตรงกลางแผ่นของไข่นะครับ เดี๋ยวเราจะพับไข่ม้วน ให้เขามีไส้อยู่ข้างในนั่นเอง เอาไข่กุ้งครับ ใส่ให้ไปทะลักไปเลย อันนี้ใส่เข้าไปสามสี่ช้อนชาเข้าไปเลยครับ ตามชอบเลยครับ ไส้ข้างใน นะ จากนั้นนะครับ เราก็จะพับ ไข่นะครับ ม้วนนะครับ เอียงกระทะไปด้านหน้านิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้ไม้พายช่วยพยุงหน่อยนะครับ เพื่อที่จะม้วนให้ไข่เขาอยู่ข้างใน งั้นนอกจากเราจะกระดกด้ามกระทะ เราก็จะใช้ ไม้พายนะครับ ดันดันไข่ ให้ม้วนเข้ามานะครับ เพื่อที่จะห่อ ไส้ทั้งหลายนะครับให้อยู่ข้างในนั่นเอง นี่ครับ ม้วนม้วนเข้าไปเลย นี่ครับโอ้โหไส้ทะลักแน่ๆครับ ต้องค่อยๆนะครับค่อยๆตะล่อมตะล่อมให้เขาม้วนเข้ามานะฮะ คล้ายๆทำไข่ม้วนออมเล็ตนะครับเคยทำคลิปสอนไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับ คลิปออมเล็ตนั่นเอง นี่ครับ เสร็จแล้วต่อไปก็จะนำมาจัดใส่เสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆนะครับไข่ไส้ทะลักของเรา วางไปเลยกับข้าวสวยร้อนๆนะครับเสิร์ฟแบบนี้มีผักเครื่องเคียงมะเขือเทศกับ แตงกวาสักหน่อยครับก็จะน่าทาน มากขึ้นพร้อมกับซอสมะเขือเทศครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ ไข่เจียวไส้ทะลัก by Chefrin ง่ายๆสไตล์ Chefrin ขอทุกท่านมีความสุขกับการทำงานนะครับ เห็นไหมครับไส้ โอ้น่าทานมากเลย ไส้ทะลักครับ ไข่เจียวไส้ทะลัก ชีสเยิ้มๆอยู่ด้านใน ไปทำกันได้เลยครับ
ชอบกดไลค์ ถ้าใส่ใจกันกดติดตามนะครับ ช่อง Chefrin ไม่ได้ไม่ดีแค่การทำอาหาร